สวัสดีครับ มื้อนี้มีกับข้าวกับแกล้มจั๊วๆมาฝากคือเก่าครับพี่น้อง เมนูต้มแซ่บเนื้อชายโครงเด้อครับ เนื้อชายโครงติดมันต้มเปื่อยๆครับพี่น้อง ซดน้ำร้อนๆครับ แซ่บจี๊ดทีเด็ดครับมื้อนี้ จั่งใดเราก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเด้อครับ ใส่ตะไคร้ใส่ข่าใบมะกรูดครับ ผงปรุงรสเกลือ แล้วเราก็เอาเนื้อชายโครงเด้อครับ เนื้อชายโครงติดมันต้มให้มันเปื่อยครับพี่น้อง อันนี้ผมต้มประมาณสามชั่วโมงเด้อครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องต้มใหม่ครับ ตะไคร้ครับ หอมแดง ข่าเด้อครับ ใบมะกรูดฉีก ผักชี ต้นหอมผักชีฝรั่งเด้อครับ มื้อนี้ใส่ใบกะเพรานำครับพี่น้อง เพิ่มความหอมครับ ตามด้วยมะนาว หลังจากนั้นเราก็เอาเนื้อที่เราต้มไว้นะครับ มาหั่นเป็นชิ้นครับพี่น้อง นุ่มๆเลยนี่ครับ จุจิ้มแจ่วก็แซ่บครับพี่น้อง จากนั้นผมสิใส่น้ำซุปเก่าจักหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า ตามด้วยเครื่อง ผงปรุงรส ผงนัวครับ พริกป่นนะครับ พริกขั่วแห้งใหม่ใหม่ครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาเพิ่มครับ แล้วก็ชิมเบิ่งเด้อครับ เอาออกติดเค็มจักหน่อยครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็เอาเนื้อลงต้มเลย หลังจากนั้นผมก็สิต้มประมาณจักห้านาทีครับ ให้พวกเครื่องมันออกกลิ่นครับพี่น้อง พอแต่ได้ที่แล้วก็ใส่ผักครับ ตามด้วยมะนาว ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ คนคนให้เข้ากันแล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองว่าแซ่บทีเด็ดแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บมาจ๊วดนำกันก่อนครับ จ๊วดๆครับ